สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มาเว็บ kmm-th.com นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมก็นะวันนี้ผมก็จะมาสอนนะผมการปั้มไลค์นะผมสำหรับผ่านเว็บ KMM นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ยังไม่มีสมาชิกนะผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะผมก็สมัครสมาชิกฟรีนะฮะ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลยฮะ ก็หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็จะมี ID ของเรานะผมแล้วก็ยอดเงินคงเหลือของเรานะผมให้เราเลื่อนลงมาดูบริการด้านล่างได้เลยนะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่จะใช้บริการไหนก็สามารถเข้ามาเลือกที่หมวดหมู่ได้เลยนะผม ก็จะมีครบทุกบริการเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะผม TikTok IG นะผม Twitter นะฮะ มีครบทุกการตลาดเลยนะผม OnlyFans ก็มีนะผม Shopee ก็มีนะฮะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะผมหรือว่าเป็นสตรีมเมอร์เป็นเน็ตไอดอลอะไรก็สามารถใช้งานได้นะผมบริการปั้มไลค์และปั๊มผู้ติดตามมีครบทุกช่องทางเลยนะฮะและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะผมพวกปั๊มวิวปั๊มอะไรก็สามารถใช้งานได้นะครับผม วันนี้ผมจะมาเลือกที่บริการแนะนำตรงนี้นะฮะ แล้วก็นี่ครับผม จะมาปั้มไลค์นะฮะก็จะมาเลือกที่ตัวบริการอันนี้เลยนะครับผม สักครู่นะผม นี่ครับผมเจอแล้วนะตัวนี้นี่ก็จะเป็นบริการปั้มไลค์ที่ได้ราคาถูกด้วยนะครับผมแล้วก็ได้จำนวนไลค์เยอะด้วยนะฮะ ก็จะอยู่เป็นตัวบริการที่3นะผม อันนี้ก็จะปั๊มขั้นต่ำอยู่ที่300นะผมสูงสุดอยู่ที่ 40,000 กันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ1โพสต์นะผมก็สามารถได้ไลค์เยอะๆกันเลยทีเดียวนะฮะ ขั้นตอนต่อไปให้เราไปที่เฟซของเรานะหลังจากนั้นเราก็มาเลือกได้เลยนะผมว่าเราจะปั๊มอะไรนะฮะผมก็จะตั้งเป็นโพสต์ใหม่เลยละกันนะผม นี่ฮะ เวลาเราจะโพสต์นะผมเราต้องตั้งค่าโพสต์ให้เป็นสาธารณะด้วยนะครับผมก็สามารถตั้งในตอนเราโพสต์เลยก็ได้นะผมหรือว่าจะมาตรวจเช็คทีหลังเอาก็ได้นะฮะ แต่วิธีการเช็คง่ายๆเลยครับผมเบื้องต้นให้เราดูว่าตัวโพสต์ของเราเป็นรูปโลกอย่างนี้แล้วหรือยังนะผมถ้าเป็นรูปโลกอย่างนี้ถึงจะสามารถปั๊มได้นะแปลว่ามันเป็นสาธารณะแล้วนะผมแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้นะผมเราสามารถมาดูนี่นะผมใครบ้างที่สามารถแสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณได้นะผมอันนี้ ก็ให้เลือกสาธารณะเลยนะผม หลังจากที่เราตั้งค่าสาธารณะของโพสต์เรียบร้อยแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ได้เลยฮะ พอเราคัดลอกลิงก์แล้วนำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็เลือกปริมาณได้เลยครับผม ก็อันนี้ขั้นต่ำอยู่ที่300แล้วสูงสุดอยู่ที่ 40,000 นะฮะ โห 400,000 เลยนะผมไม่ใช่ 40,000 นะผม ถือว่าปั๊มได้เยอะมากๆเลยนะฮะ และค่าบริการถูกด้วยนะครับผม นี่ครับผม300ใช้แค่เพียง40 บาทเท่านั้นนะกดสั่งซื้อได้เลยครับผม นี่ครับผมหลังจากที่เรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะมาสู่หน้านี้นะครับผมแปลว่าเราทำบริการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยปกติเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะรอแค่รอยอดขึ้นเท่านั้นนะครับผม ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะผมสำหรับเว็บ KMM นะฮะถือว่าเป็นเว็บที่ใช้บริการง่ายนะผมสะดวกรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสงสัยนะว่าตอนนี้โปรแกรมของเราดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้วนะเราสามารถไปที่ขีด3ขีดด้านบนขวามือตรงนี้ได้นะฮะแต่เป็นเลือกที่ประวัติการสั่งซื้อครับผม ก็จะมีให้เราดูหมดเลยนะฮะเลื่อนลงมานิดหน่อยนะผม ID นี่ก็คือจะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะเราสามารถไปถามกับแอดมินได้นะว่าตอนนี้โปรแกรมของเรา เกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าในกรณีที่ไม่ขึ้นนะฮะ แล้วก็อันที่2นี่จะเป็นลิงก์ของเรานะผมเราสามารถเข้าไปเช็คดูได้นะว่าลิงก์ของเราซื้อถูกหรือเปล่านะผมใช้ลิงก์ที่เราจะใช้งานปั๊มหรือเปล่านะฮะ เราก็จะมีบริการแล้วเราก็สามารถมาเช็คได้ว่าเราถูกต้องไหมใช้บริการที่เราเลือกซื้อไหมนะฮะ แล้วก็นี่ครับผมที่เราจะมาดูกันก็คือสถานะนะครับผมสถานะนี่เราก็จะดูได้นะว่า ตอนนี้โปรแกรมของเราไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าขึ้นรอดำเนินการแบบนี้อยู่ก็แปลว่าตอนนี้ตัวโปรแกรมกำลังเริ่มรันแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์อย่างนี้แล้วมันก็จะเสร็จเลยนะครับผมก็จะครบตามจำนวนเป๊ะเลยนะฮะ หรืออาจจะมากกว่านิดหน่อยนะผมอย่างเช่นอันนี้ก็เขียนว่าบวก4นี่คือตัว ไลค์เพิ่มขึ้นมา4อันนะครับผม ตอนนี้ก็คือรอดำเนินการอยู่นะผมอันนี้เราก็ต้องรอกันสักครู่หนึ่งนะฮะ แต่บางทีนะผมมันก็ขึ้นเลยนะให้เราลองเข้าไปดูในโพสต์ของเราก่อนก็ได้นะผม เดี๋ยวผมก็ตัดไปตอนที่ไลค์ขึ้นแล้วเลยแล้วกันนะครับผม ก็หลังจากที่เรารอมาสักครู่หนึ่งนะครับผมตอนนี้ตัวไลค์ก็ค่อยๆขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะไหลขึ้นมาจนกว่าจะครบกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโปรแกรมปั้มไลค์นะฮะ ตอนนี้ยังขึ้นมาไม่เยอะนะผมเราก็ค่อยๆรีกันไปก่อนนะฮะ ก็โดยปกตินะผมตัวโปรแกรมนี้ก็จะรันอยู่ ประมาณ 10 วินะผมถึง 1 วันนะฮะ มันก็แล้วแต่ช่วงของตัวโปรแกรมด้วยนะผมว่าตอนนี้ตัวเฟซมีอัปเดตอะไรหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดว่าตัวช่วงอยู่ที่ตัวเฟซอัปเดตนะครับผมมันก็จะรันช้าหน่อยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะผมก็ถือว่ากำลังพอดีเลยนะฮะ ถือว่าไม่ได้รันช้าเกินไปนะผมก็จะขึ้นมา หลักร้อยแล้วนะผมเราปั๊มไป300นะฮะ มันก็ค่อยๆขึ้นมาทีละ10 20เลยนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากใช้ตัวโปรแกรมนะก็สามารถใช้ได้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ